วันนี้แกงฟักแม้วค่ะ ฟักแม้วนี่จะไม่เหมือนฟักทั่วไปบ้านเรา เก็บมาลูกเนี้ยเก็บมาปีหนึ่ง มาจากไทยเลยค่ะ คนเมืองเลยให้มาค่ะ มีรีสอร์ทที่เมืองเลยนะคะ ไร่เทพกระทิงนะคะ ไปพักที่รีสอร์ทแล้วก็เก็บกลับมา วันนี้เมนูเรามีสองอย่าง อันนี้คือแกงฟักนะยังไม่ได้ใส่ผักนะคะ ก็จะมีเนื้อหมู เราจะเคี่ยวจนได้ที่ก่อน และอีกเมนูหนึ่งก็คือนี่เลยค่ะ ต้มปลาป่นหรือต้มปลาป่น <laughs> อันนี้ขอปิดไปก่อนนะคะ นี่คือแกงฟัก และเมนูแกงฟักเนี่ย ฟักจะลูกขนาดนี้เลยนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ ลูกหนึ่งประมาณสองโลกว่าสามกิโลเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ฝ่ามือเรา นี่คือฟักแล้วหั่นนะคะ แต่ลูกนี้ได้มาประมาณพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ ไปส่งคุณดาคุณยายถ่ายหนังที่รีสอร์ท ก็จะใช้ได้นานมาก รสชาติแล้วจะมีกลิ่นหอมค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ ลูกฟักก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ใส่เครื่องปรุงเหมือนแกงฟักทั่วไป ปกติแล้ว คนทางเมืองเลยจะทำเป็นต้มไปวัดนั่นนี่นั่นอร่อย นี่คือแกงฟักอ่าเรียกว่าแกงฟักแม้ว แกงฟักแม้วไทยเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่หมูเคี่ยวก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวสักพักจะใส่ผัก ที่ใส่ไปก่อนหน้านี้ก็จะมีเกลือนิดนึงค่ะ รสชาติขออนุญาตชิม ชิมฟักไม่ได้นะคะ มันจะร้อนมาก อืมความหอมหวานของฟักเริ่มออกแล้วค่ะ อร่อยมาก อือหือคลิปนี้ต้องเป็นภาษาไทยอย่างเดียวค่ะ <laughs> นี่คือต้มจืดฟักแม้วแสนอร่อยค่ะ